หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของเราที่เป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของเราเองแต่กำลังจะเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปในอนาคตอันใกล้ นั่นก็คือในรายของทางจาเรล คอนซาเซนเตอร์ฮาฟของเรานั่นเองหลังจากเขาตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและถึงขั้นที่ตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนว่าตัวของทางคอนซานั้นสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเลเวอร์คูเซ่นได้แล้วเช่นเดียวกันกับการที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็ให้ไฟเขียวสำหรับการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้แล้วด้วยโดยมีการทำข้อตกลงกับทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันที่จะมีการขายตัวของทางคอนซาออกไปด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 30 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 5 ล้านปอนด์แถมยังมีเงื่อนไขให้เราสามารถที่จะซื้อตัวของทางนักเตะกลับมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ได้ในอนาคตข้างหน้าหากเขาเกิดย้ายไปที่นั่นและโชว์ฟอร์มได้อย่างเปรี้ยงปร้างในถิ่นเบอารีนา อย่างไรก็ตามสาเหตุที่ทำให้ดีลนี้ต้องลากยาวออกมาก็เป็นเพราะการที่ตัวของทางคอนซานั้นต้องเดินทางไปรับใช้ทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีในการสู้ศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุดอายุไม่เกิน 21 ปีซึ่งเขาก็เป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยทีมของทางลีคาสลีสามารถจะผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์ในการแข่งขันรายการดังกล่าวมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่อีกด้วย หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติดังกล่าวข้างต้นมันก็ถึงเวลาที่ตัวของทางคอนซานั้นจะกลับมาปิดดีลกันย้ายไปอยู่กับทางเลเวอร์คูเซ่นให้เสร็จสิ้นลงไปอย่างเป็นทางการและมันก็ปรากฏภาพของการที่ตัวของทางนักเตะไปเข้ารับการตรวจร่างกายกับว่าที่สโมสรใหม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วย ตามการรายงานข่าวจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้ทางเลเวอร์คูเซ่นจะมีการประกาศยืนยันการคว้าตัวของทางคอนซาออกมาในช่วงไม่กี่วันนับจากนี้ไปหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการในการตรวจร่างกายของทางนักเตะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ตัวของทางคอนซานั้นจะย้ายเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนโดยตรงของทางโจนาธานทาอีกหนึ่งปะการังมากประสบการณ์ของทางเรเวอร์คูเซ่นที่เพิ่งจะอำลาสโมสรและย้ายไปอยู่กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นแบบไม่มีค่าตัวหลังจากหมดสัญญาและปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเลเวอร์คูเซ่น ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่อำลาสโมสรของเราไปในอนาคตอันใกล้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเกาะติดอีกหนึ่งคนที่ก็เรียกได้ว่ามีข่าวหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ นั่นก็คือในรายของทางไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์เด็กปั้นของทีมเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวนับตั้งแต่ที่ได้รับโอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมของเราแต่ในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็ถูกปล่อยยืมตัวออกไปลงเล่นกับหลากหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นทางกุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโลเวอร์และรวมไปถึงทางเดอะไทเกอร์สเฮาซิตี้อีกด้วยแต่เจ้าตัวก็ได้กลับมาอยู่กับสโมสรของเราในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาเพื่อเป็น backup ให้กับบรรดานักเตะตัวจริงทั้งหลาย อย่างไรก็ตามตลอดทั้งปีที่ผ่านมานั้นตัวของทางมอร์ตันก็แทบจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยทำให้มันเกิดเป็นกระแสข่าวอย่างหนักถึงเรื่องการจะย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วสิ่งที่เป็นการจุดประกายโอกาสการย้ายทีมของเขาขึ้นมาก็คือการที่เจ้าตัวไปลงเล่นในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุดอายุไม่เกิน 21 ปีร่วมกับเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางฮาวิเอลเลียตและทางจอเรลคอนซาที่ซึ่งตัวของทางมอร์ตันก็เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญในแดนกลางแถมยังสามารถที่จะคว้าแชมป์ยูโรชุดอายุไม่เกิน 21 ปีมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ นั่นจึงทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในลีกรองของประเทศอังกฤษซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางพอล จอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังซึ่งเป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Times สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของเกาะอังกฤษก็ชี้เป้าลงมาเลยว่าในตอนนี้มันมีอย่างน้อยๆถึง4สโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาและต่างก็เป็นทีมชื่อดังของทวีปยุโรปอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางบราก้า อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม คลับบรูชและรวมไปถึงทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีก บาก้าสโมสรชื่อดังจากประเทศโปรตุเกสพร้อมที่จะยกระดับความสนใจในตัวของทางไทเลอร์มอร์ตันหลังจากทางมิดฟิลด์จากทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังหาทางออกสำหรับอนาคตในระยะยาวของเขาอยู่หลังจากเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะประสบความสำเร็จกับทีมชาติอังกฤษในการแข่งขันศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุดอายุไม่เกิน 21 ปีมาจอยส์ระบุ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เวสต์แฮมยูไนเต็ด และคลับบรูชก็ตามเกาะติดสถานการณ์ของดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้ เมื่อตัวของเขาเองมีความกระตือรือร้นอยากจะลงสนามเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เขาไม่สามารถจะทำได้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล ทั้งนี้สำหรับค่าตัวการย้ายทีมของทางมอร์ตันนั้นมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลของเราต้องการตัวเลขอยู่ที่ระดับราว 20 ล้านปอนด์ด้วยกัน ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับกลับมาดูอีกหนึ่งคนที่ก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะคนสำคัญในแนวรับของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางแอนดรู โรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์นั่นเอง หลังจากอนาคตของเขาก็เกิดความไม่แน่นอนอย่างหนัก หลังจากที่ทางสโมสรของเราหันไปคว้าตัวทางมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีมาจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธด้วยสนนราคา 40 ล้านปอนด์และมีการเปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าการย้ายเข้ามาของทางเคอร์เคสจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อตำแหน่งของทางโรเบิร์ตสันภายในทีมของเรา และมันจะทำให้หนึ่งในนักเตะระหว่างตัวของเขากับทางคอสตัสซิมิคัสจะมีคนหนึ่งที่ต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไป ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดแสดงความสนใจอย่างจริงจังอยากจะเซ็นสัญญากับทางโรเบิร์ตสันแต่พวกเขาไม่ต้องการที่จะจ่ายค่าตัวของทางนักเตะทำให้ดีลนี้สุดท้ายก็ไม่ได้เกิดขึ้น ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งก็มีการออกมายืนยันถึงเรื่องดังกล่าวข้างต้นและสถานการณ์ของทางโรเบิร์ตสันณปัจจุบันว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนและอย่างไรกันแน่ สำหรับทางแอนดรู โรเบิร์ตสันนั้นมันมีความเป็นไปได้และมีความเป็นไปได้อย่างแท้จริงด้วยนะกับการที่เขาจะย้ายไปอยู่กับทางแอตเลติโกมาดริดแต่ทางลิเวอร์พูลณช่วงเวลานั้นไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวนักเตะออกไปให้ย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวโรมาโน่กล่าว ในตอนนี้เราต้องมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมันยังมีอีกหลายสโมสรเลยนะที่แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามา ตัวของทางนักเตะเองยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรเขาเองไม่เคยให้ไฟเขียวขั้นสุดท้ายสำหรับการย้ายไปอยู่กับทางแอตเลติโกมาดริดและเขาก็ยังคงมีความเคารพในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามเขาจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองออกมาในเร็วๆนี้ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะในส่วนของแนวรับของทีมชุดใหญ่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับขึ้นมาดูในตำแหน่งแนวรุกกันบ้างดีกว่า เพราะอีกหนึ่งคนที่กำลังกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมต่อเนื่องอย่างหนักมาตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรานั่นเอง นับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางม้าลายยูเวนตุสมาสู่สโมสรของเราย้อนกลับไปเมื่อ1ปีที่แล้วด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 12.5 ล้านปอนด์ตัวของทางเคียซ่าก็ไม่เคยเลยที่จะสามารถสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งภายในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตได้ และตลอดการแข่งขันทั้ง 12 เดือนที่ผ่านมานั้นตัวของทางเคียซ่าก็เพิ่งจะได้ลงสนามไปเพียงแค่ 14 เกมเท่านั้นและในจำนวนนั้นเป็นการลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่ 4 นัดอีกด้วย นั่นจึงทำให้ตัวของเขาเองต้องการจะย้ายกลับไปค้าแข้งในเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีอีกครั้งและคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้อย่างชัดเจนก็คือตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนั่นเอง จากข้อมูลที่ผมได้รับทราบมา ตัวของทางเฟเดริโก เคียซ่านั้นอยากจะย้ายกลับไปสู่ประเทศอิตาลีนะ โรมาโนกล่าว เขาต้องการที่จะอำลาสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไป ไม่ใช่เพราะว่าเขามีปัญหาอะไรหรอกนะ ที่จริงแล้วเขารักสโมสรด้วยซ้ำไป เขารักเพื่อนร่วมทีมของเขาและรักทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับสโมสร แต่ปัญหาสำหรับเคียซ่าก็คือการที่เขาไม่สามารถที่จะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงต้องการย้ายทีมออกไป เพราะเขาต้องการที่จะลงเล่น เขาอยากที่จะกลับไปติดทีมชาติอิตาลีอีกครั้ง ดังนั้นการที่เขาจะสามารถทำเช่นนั้นได้ มันต้องเริ่มต้นจากการที่เขาได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรของเขาก่อน นี่คือปัจจัยที่มีความสำคัญ ดังนั้นทางเคียซ่าจะมีการย้ายทีมออกไป แต่เราต้องมารอดูกันต่อไปว่าทีมไหนกันที่จะสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้ ในตอนนี้มันมีความสนใจจากประเทศอิตาลีเข้ามาบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางนาโปลีที่พวกเขาก็อยู่ในเคสและอยู่ในข่ายนี้ด้วยเหมือนกัน หลังจากฟังเรื่องราวโอกาสการย้ายทีมของทางเฟเดริโก เคียซ่ากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องแนวรุกของเราที่กำลังจะเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปในอนาคตอันใกล้ แต่เราจะขยับมาดูในรายของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรากันบ้าง หลังจากมันเป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วว่าเขาเองมีการประกาศกร้าวถึงโอกาสการอำลาสโมสรของเรา และดูเหมือนจะมีความไม่พอใจในการบริหารจัดการทีมของทางอาร์เนอร์ สล็อตที่ซึ่งเจ้าตัวมองว่าเขาไม่ได้รับโอกาสและไม่ได้รับความไว้วางใจมากเพียงพอ ดังนั้นทางออกเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการที่เขาจะต้องย้ายออกไปหาโอกาสความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของเขาต่อไป ซึ่งหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังเข้ามาตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา ก็คือทางอัสซูล่า นาโปลี ภายใต้การทำทีมของทางอันโตนิโอ คอนเต้ เทรนเนอร์จอมแท็กติก และถึงขั้นที่ทางออเรริโอ เดรอสเซนติส ประธานสโมสรของพวกเขามีการกระโดดลงมาควบคุมดูแลเรื่องการไล่ล่าตัวนูนเยสด้วยตัวของเขาเอง ก่อนหน้านี้ตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็มีการออกมาอธิบายถึงเงื่อนไขค่าตัวที่ทั้งสองฝ่ายยังเห็นไม่ตรงกัน เมื่อทางนาโปลีพร้อมจะจ่ายเงินค่าตัวสูงสุดที่ 40 ล้านยูโร ส่วนทางลิเวอร์พูลของเรามีการเรียกค่าตัวที่ระดับ 65-70 ล้านยูโรด้วยกัน แต่ล่าสุดก็เป็นตัวของทางโรมาโนที่มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม แต่คราวนี้เป็นเกี่ยวกับจุดยืนของตัวนูนเยสเองว่าเขามองในประเด็นการย้ายทีมครั้งนี้อย่างไรกันบ้าง ซึ่งดูเหมือนว่าตัวของทางอดีตดาวยิงของทางเบนฟิก้านั้นจะเทใจให้กับการย้ายไปร่วมทีมซานเปาโลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมสามารถการันตีกับคุณได้เลยแบบ 100% เต็มว่าตัวของทางดาร์วิน นูนเญซนั้นยิ่งกว่ามีความสุขอีกหากเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับทางนาโปลีโรมาโนกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์กับทางลูซิ่งเดอะ ค็อป ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ทางนาโปลีได้นำเสนอให้กับพวกเขาตัวของโค้ชเองก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะได้ตัวนูนเญซไปร่วมทีมเมืองก็มีความสวยงามและการได้ย้ายไปลงเล่นในฟุตบอลอิตาลีก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจของเขาด้วยเหมือนกันนะ ระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีการติดต่อกันโดยตรงจากทางนาโปลีมาหาทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแล้วและมันจะมีการนัดหมายกันพูดคุยเพิ่มเติมต่อเนื่องไปด้วย การติดต่อเข้ามาทั้งหลายเหล่านี้แม้ว่ามันจะยังไม่สามารถหาข้อตกลงร่วมกันในแง่ของค่าตัวได้แต่ตัวของทางนักเตะเองก็แสดงออกอย่างชัดเจนด้วยว่าเขาต้องการจะย้ายไปลงเล่นที่นั่น หลังจากเปิดประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับการย้ายทีมของทางดาร์วิน นูนเญซและการเจรจาต่อรองระหว่างทางนาโปลีกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยเราจะมาดูรายงานข่าวจากทางสื่อของทางฝั่งประเทศอิตาลีกันเองบ้าง เมื่อทางคอริเอเลเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนรองเท้าบูทก็มีการตีข่าวใหญ่ออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางนูนเญซนั้นสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนาโปลีได้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วโดยเขาจะมีการเซ็นสัญญายาว 5 ปีซึ่งจะผูกมัดเจ้าตัวในถิ่นซานเปาโลยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2030 โดยที่เขาจะได้รับค่าเหนื่อยกับการย้ายทีมในครั้งนี้ที่ตัวเลข 5 ล้านยูโรต่อปีนั่นหมายความว่าในตอนนี้มันเหลือเพียงแค่ขั้นตอนกับการที่ทางนาโปลีจะต้องเจรจาค่าตัวกับทางลิเวอร์พูลให้เข้าใจตรงกันให้ได้เท่านั้น โดยเหตุนี้จึงทำให้ทางออเรริโอ เด รอสเซนติสประธานสโมสรของพวกเขามีการขีด deadline ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขาจะให้เวลาทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นในการตัดสินใจว่าจะยอมขายนักเตะออกมาให้กับพวกเขาหรือไม่อย่างไรกัน จากรายงานข่าวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นได้อยู่แล้วว่าค่าตัวที่ทางนาโปลีพร้อมจ่ายนั้นจะอยู่ที่ตัวเลข 40 ล้านยูโร ส่วนทีมของเราต้องการขั้นต่ำที่ 65 ล้านยูโร หรือมี diff กันอยู่ที่ 25 ล้านยูโร คิดเป็นราว 21 ล้านปอนด์นั่นเอง นั่นจึงทำให้ทางนาโปลีมีการระบุชัดลงมาเลยว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่ยอมขายตัวของทางนูนเญซไปให้กับพวกเขาใน 48 ชั่วโมงข้างหน้า พวกเขาก็จะเบนเป้าหมายไปดึงตัวทางโรเรนโซ ลูก้าศูนย์หน้าตัวเก่งมาจากทางอูดิเนเซ่แทน และจะไม่มาตามง้องอนลิเวอร์พูลในการขอซื้อตัวทางนูนเญซอีกซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปเลยว่าจุดยืนของทางลิเวอร์พูลของเราในประเด็นนี้จะออกมาในทิศทางไหนและอย่างไรกันหลังจากถูกขีดเส้นตายและ deadline ออกมาเช่นนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าณตอนนี้หนึ่งในตำแหน่งที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆก็คือตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางและในตอนนี้เราก็มีตัวเลือกอยู่ใน top list ถึง3คนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฮูโก อิเกติเก้จากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตวิกเตอร์โอซิมเฮนจากทางอัสซูล่านาโปลีและทางอเล็กซานเดอร์อีซักจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยของทางฟลอเรียน แพลตเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทาง Sky Sport เยอรมันก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าศูนย์หน้าตัวกลางไม่ใช่ตำแหน่งแนวรุกตำแหน่งเดียวที่ทีมของเราต้องการจะได้กำลังเสริมเข้ามาเพิ่มเติมแต่มันอาจจะหมายรวมไปถึงตำแหน่งปีกซ้ายหลังจากที่เรามีโอกาสจะปล่อยโทษทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นจึงทำให้เรามีการควานหานักเตะในตำแหน่งนี้ในตลาดซื้อขายนักเตะที่เรามองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีอยู่ด้วย ลิเวอร์พูลกำลังมองหาในตลาดซื้อขายนักเตะไม่ใช่แค่เพียงตำแหน่งศูนย์หน้าคนใหม่เท่านั้นนะแต่ยังหมายรวมถึงปีกระดับ top class โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปีกซ้ายแพลตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ตลาดสำหรับตำแหน่งนี้ก็กำลังถูกเกาะติดสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดด้วย #สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล หลังจากฟังเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกด้วยเช่นเดียวกันแต่จะขยับถอยมาดูในตำแหน่งปากหลังตัวกลางกันบ้าง มันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้และคนที่เรียกได้ว่ามีข่าวมาแรงแซงทางโค้งขึ้นมาตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งจากทางสโมสรปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงคนดังที่ปัจจุบันย้ายมาทำงานให้กับทางแอนฟิลด์อินเด็กซ์ก็มีการชี้เป้าลงมาเลยว่าเงื่อนไขสำคัญที่เราจะได้ตัวนักเตะในครั้งนี้ก็คือการการันตีโอกาสการลงสนามของเขาซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการการันตีตัวจริงแต่เราจะต้องให้เขามีโอกาสได้ลงเล่นมากเพียงพอแล้วตัวของทางนักเตะเองก็มีการช่วยผลักดันการย้ายทีมในครั้งนี้ด้วยหลังจากเขามีความกระตือรือร้นอย่างมากที่จะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเรา มันเป็นดีลที่น่าสนใจเลยนะเพราะจากข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้รับทราบมาก็คือตัวของทางมาร์คเกฮีอยากจะได้การการันตีเวลาการลงสนามลินส์กล่าว สิ่งที่ผมได้รับการบอกกล่าวมาตลอดช่วง2วันนี้ก็คือเขามีความกระตือรือร้นอย่างมากที่จะย้ายทีมนะดังนั้นผมจึงคาดเดาว่าเขาก็แค่ไม่อยากจะย้ายมาแล้วต้องนั่งเป็นตัวสำรอง แน่นอนว่ามันจะมีการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งที่ดุเดือดนะ และตัวของทางเกฮีเองก็มีความสามารถที่จะเข้าไปแย่งตำแหน่งกับทางโคนาเต้ได้พวกเขาก็จะมีการบอกกับเขาไปประมาณว่าเขาเองจะได้โอกาสลงเล่นแน่ ผมไม่มั่นใจว่าเขามีโอกาสได้พูดคุยกับทางผู้จัดการทีมแล้วหรือยัง แต่ในตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนของการพูดคุยระหว่างตัวเขากับทางผู้อำนวยการกีฬาของเรา พวกเขาจะมีการวางแผนเอาไว้ให้กับตัวเขา และบางทีมันอาจจะมีการให้ไฟเขียวในการที่จะให้เขาได้ย้ายมาตามที่ตัวเขาต้องการ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ